อยที่สุดนะคะหรือว่าอธิบายยังไงแล้วก็เรื่องการเลือกตั้ง หลังจากที่เราเสนอพรบแล้วเนี่ยฉบับนี้นะคะเราจะเสนอให้กรุงเทพเนี่ยมันกลายเป็นกรุงเทพแบบ2ชั้นทุกคนรู้จักนายกอบจใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเราเพิ่งเลือกอะไรไปนายกเทศมนตรี
มนตรีใช่ครับ
อันเนี้ยคือเรียกว่าต่างจังหวัดเนี่ยมีการบริหารงานแบบ2ชั้นคือมีนายกอบจแล้วก็มีนายกเทศมนตรีนะคะแต่ว่ากรุงเทพมหานครอ่ะเราเป็นชั้นเดียวคือผู้ว่านั่นแปลว่าผู้ว่ากรุงเทพมหานครอ่ะจะต้องดูแลคนประมาณ10 ล้านคน ภาพรวมประชากรแฝงน่าจะเกินนะในกรุงเทพมหานคร ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า อำนาจด้วยอำนาจที่จำกัดเพราะว่าอะไรเพราะว่าพรบกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเป็นพรบที่ค่อนข้างล้าหลัง ฉบับล่าสุดเนี่ยก็เข้าใจว่า2528ก็30กว่าปีมาแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่ากฎหมายยิ่งมันล้าหลังแค่ไหนอ่ะมันจะไม่ตอบโจทย์กับชีวิตหรือว่าความเปลี่ยนแปลงของโลกอ่ะบริการสาธารณะที่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วยกตัวอย่างเช่นเรื่องรถเมล์ EV ที่เราเสนอเป็นข้อบัญญัติเข้าไปในกรุงเทพมหานครแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกฤษฎีกาบอกว่ากรุงเทพไม่มีอำนาจนะคะทั้งที่มันคือถ้าแบบว่ายึดเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักมันควรจะทำได้ถูกปะแต่ว่าก็บอกโอเคไม่มีอำนาจมันเป็นแบบอำนาจตามพรบขนส่งของเจ้าหน้าที่พนักงานต่างๆใดๆเนาะอันนี้คือสิ่งที่บางอย่างคือกรุงเทพยังทำไม่ได้เพราะว่าพรบมันล้าหลังแล้วมันต้องอัปเดตอำนาจแต่ว่าก็ต้องบอกว่าบางอย่างเนี่ยคือทำได้แล้วนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นแบบข้ออ้างหรือว่าติดขัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ต้องว่ากันไปเรื่องนั้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยคือเราก็ยืนยันนะว่าถ้าเป็นผู้ ว่าจากพรรคประชาชนเนี่ยคือเราอยากเสนอเป็นแพ็กเกจแล้วก็ถ้าเป็นผู้ว่าจากพรรคประชาชนเนี่ยก็จะไม่มีคำว่าไม่มีอำนาจแล้วก็ทำไม่ได้นะคะเพราะว่า เราชนะสสมา30กว่าเขตเนาะเราก็พร้อมจะยื่นกฎหมายแล้วก็เสนอการเปลี่ยนแปลงที่ให้อำนาจผู้ว่าเพิ่มมากขึ้นนะคะวันนี้เราก็คงจะมาถกเถียงเรื่องใหญ่ๆกันแบบนี้อ่ะเมื่อกี้มีอำนาจผู้ว่าอำนาจสกสขเลือกตั้งนายกเขตแบ่งเขตใหม่ยังไงเรื่องเลือกตั้งแล้วก็เรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ คือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า ก็ฉันก็เห็นแบบกทมทุกวันนี้ทำ PR ดีขึ้นเนาะแต่ว่าตั้งคำถามกันจริงเลยคือคุณแบบมีส่วนร่วมอะไรจริงๆในการที่จะไป เรียกว่าอะไรดี สร้างอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครหรือว่าในการใช้งบประมาณบ้างเนาะจริงๆอ่ะกทมมันมีสิ่งที่เรียกว่า PB นะคืองบประมาณแบบประชาชนมีส่วนร่วมอ่ะแจกทุกชุมชนชุมชนละ200,000ไม่รู้ว่ามีใครรู้ไหมว่ามีสิ่งนี้
ไม่รู้
คือถ้าเราเป็นคนเมืองแบบอยู่คอนโดหรือว่าอยู่หมู่บ้านจัดสร รน่ะเราจะไม่รู้ว่ามันมี200,000ที่แจกให้ทุกชุมชนแล้วก็ต้องบอกว่ามันก็มีปัญหาเนาะว่าแต่ละเขตเนี่ยแต่ละชุมชนก็แบบซื้อนั่นได้ซื้อนี่ไม่ได้แบบบางเขตอยู่เขตเดียวกันแต่ชุมชนนี้ซื้ออันนั้นราคานึงอันนี้ราคานึงอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันก็อันนี้คือการมีส่วนร่วมของประชาชนแต่ว่ามันมีแค่ในชุมชนเนาะคนที่อยู่บ้านคอนโดหรือว่าอยู่บ้านจัดสรรเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้มันก็จะบอกว่ามันก็ เป็นข้อจำกัดอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าได้วันนี้เราก็จะมาคุยกันเนาะว่า ประชาชนอยากมีส่วนร่วมอะไรกับกรุงเทพมหานครหรือว่าเราจะเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชนยังไงนะคะตอนนี้จอพร้อมไหมคะ โอเคถ้าขึ้น รูปนี้แปลว่าพร้อมแล้วนะคะวิทยากรของเราทุกท่าน โอเค standby รอนะคะก็ ขออนุญาตเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับสสกายณัฐชารถถังฝั่งธน
ครับสวัสดีครับ ครับก็ก่อนอื่นเลยต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานครทุกท่านนะครับแล้วก็ทางท่านสสสกที่เข้าร่วมในวันนี้นะครับโอ้โหวันนี้เห็นการจัดงานคนเยอะมากๆนะครับใครเคยมาที่สำนักงานใหญ่พรรคแล้วเนี่ยใครเคยขึ้นมาชั้น7แล้วเนี่ยวันนี้ก็จะเห็นความแตกต่างก็คือว่าเราขยับด้านหน้ามาอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าอะไรทราบไหมครับ
ให้เห็นวิว
ฮะ
ให้เห็นวิวกรุงเทพ
บอกขยับมาให้ย้อนแสงกล้องไม่ใช่นะครับเราต้องการจะให้เห็นว่านี่คือภาพจริง กรุงเทพมหานครณปัจจุบัน ถ้าเรามองไปด้านนอกเราจะเห็นว่ากรุงเทพมหานครของเราเนี่ยยังมีข้อจำกัดอีกมาก เราเห็นการทำงานของผู้บริหารกรุงเทพมหานครที่ผ่านมาจะได้ยินอยู่บ่อยครั้งนะเคยได้ยินไหมว่าแก้ปัญหาเรื่องนั้นไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้เพราะ ไม่มีอำนาจ เพราะไม่มีอำนาจเพราะกฎหมายไม่ให้เพราะกฎหมายไม่อนุญาตหรืออะไรต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มันขัดและค้านกับความต้องการของพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยพรบกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยเราก็ได้คิดวิธีการนะว่าจะทำอย่างไรล่ะที่จะรับฟังเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด นอกจากรับฟังเสียงสะท้อนของประชาชนให้มากที่สุดแล้วทำอย่างไรล่ะจะต้องนำไปแก้ไขปัญหาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เราเคยเห็นการแบ่งเขตของกรุงเทพมหานครนะขณะนี้นะเรามีการแบ่งเขตที่บางเขตมีประชากรอยู่หลักไม่กี่พันคน เรามีพื้นที่อยู่ประมาณ 1-2 ตารางกิโลเมตรเห็นไหมในกรุงเทพมหานครชั้นในแต่ในกรุงเทพมหานครชั้นนอกเรามีพื้นที่236 ตารางกิโลเมตรเป็น1เขต เรามีพื้นที่120 ตารางกิโลเมตรเป็น1เขต ถามว่าความแตกต่างระหว่างเขตที่มี1ตารางกิโลเมตรกับเขตที่200ตารางกิโลเมตรต่างกันยังไง มีผอ. 1คนเหมือนกันมีสำนักงานเขตมีกำลังฝ่ายต่างๆเหมือนกัน แต่บริหารจัดการพื้นที่นี่เอาแค่พื้นที่นะ ต่างกันมากๆเลย ถ้าเกิดใครที่อยู่ในพื้นที่ที่มันใหญ่ก็จะคงจะเคยตั้งคำถามว่าเฮ้ยถ้าคนไม่พอเงินไม่พอบริหารพื้นที่ขนาดนี้ไม่ได้แล้วจะตีกรอบขอบเขตให้มันใหญ่ขนาดนี้ทำไม ใช่ไหม คนที่อยู่กรุงเทพชั้นในก็บอกว่าเอ๊ะ ทำไมเขตชั้นมันคนน้อยจังเลยแค่ไม่กี่พันคนเองก็เป็นหนึ่งเขตละเพราะฉะนั้นนี่มีความแตกต่างที่ทางเราเห็นความทางของการบริหารจัดการอำนาจ เรามีเพื่อนอยู่ต่างจังหวัด เราเห็นเพื่อนต่างจังหวัดได้เลือกอะไรบ้าง
โหนายกอบจ
ได้เลือก
เทศมนตรี
ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ไล่มาแต่ผู้ใหญ่บ้านเลยกำนันไม่ได้เลือกนะเพราะผู้ใหญ่ไปเลือกกำนันเราเลือกอะไรอีกอบต
เทศมนตรีอบต
สมาชิกอบตเทศบาลสมาชิกเทศบาลสจ
จสจ
นายกอบจ ผู้ว่าได้เลือกไหมไม่ได้เลือกเขาตั้งมานายกอบจ แล้วก็สส เราได้เลือกหลายชั้นหลายขั้นมากๆแต่ถ้าเกิดคนกรุงเทพมหานครได้เลือกใคร
ผู้ว่า
ได้เลือกผู้ว่ากับสก ถามว่าเราเลือกต่างจังหวัดเนี่ยที่เขาเลือกนายกอบตหรือเทศบาลเนี่ยมันระดับไหนครับ ระดับตำบล ระดับตำบลนั่นหมายความว่า ถ้ากรุงเทพมหานครนั่นหมายความว่าแขวง ในระดับแขวงเราแทบไม่มีการบริหารงานในระดับแขวงเลย ถ้าระดับอำเภอระดับอำเภอคือเขต เราได้เลือกใครบ้างครับในระดับเขต ไม่มีเลย เวลามีปัญหาติดต่อใครผอ.เขตมาจากไหน
แต่งตั้ง
มาจากการแต่งตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นข้อแตกต่างว่าการวางกรอบอำนาจหน้าที่แบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ไม่ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพได้อย่างตรงและเต็มประสิทธิภาพเราก็เลยมีการ ออกเรียกว่า กฎหมายในพรบฉบับนี้นะทุกคนเปิดไปหน้าตรงกลางเนี่ยจะเห็นเขียนคำว่านายกเขต สนใจไหมเดี๋ยวพี่เติ้ลวรภพจะมาลงรายละเอียดว่าเอ๊ะนายกเขตแล้วผอ.เขตล่ะอยู่ตรงไหนเอ๊ะแล้วถ้ามีนายกเขตแล้วสกล่ะอยู่ตรงไหน นี่คือสิ่งที่เราจะมาลงรายละเอียดกันวันนี้ส่วนใครจะบอกว่าเอ๊ะสสเติ้ลผมไม่เห็นด้วยเลยผมอยากจะ มีข้อเสนอเพิ่มเติมหรือพอฟังสสเติ้ลแล้วเอ้ยไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าสามารถปรับเปลี่ยนแบบนี้ได้นี่คือวัตถุประสงค์หลักของงานในวันนี้ว่าเราอยากเปิดรับฟังความคิดความเห็นของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานครโดยตรงนะนอกเหนือจากเรื่องของการบริหารงานในระดับเขตหรือนายกเขตที่เราจะมีจัดสรรให้มีการเลือกตั้งแล้ว เราจะเห็นเรื่องต่างๆที่สกพรรคประชาชนเข้าไปทำงานในสภากรุงเทพมหานครแล้วรณรงค์ให้กับพี่น้องประชาชนในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นพรบ รถไฟฟ้ารถเมล์ไฟฟ้าก็ไม่ผ่าน ทั้งที่เราใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานครเนี่ยขนส่งมวลชนกรุงเทพเองก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการจราจรในกรุงเทพเองก็ดีกลับกลายเป็นไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าเลยนะนี่คือสิ่งที่ทำให้ ผู้ว่ากรุงเทพมหานครอาจจะไปไม่ถึงนะในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเราจะเห็นปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่ามี เรื่องเดิมๆเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเพราะฉะนั้นวันนี้การร่างพรบฉบับใหม่การออกกฎหมายพรบฉบับใหม่ของเราจะเป็นการปลดปล่อยพันธนาการที่สำคัญที่กำลังฉุดรั้งกรุงเทพมหานครไว้ไม่ให้ไปไกลกว่านี้ไม่ให้ทัดเทียมมหานครในระดับโลกไม่ว่าจะเป็นมหานครลอนดอนไม่ว่าจะเป็นโตเกียวไม่ว่าจะเป็นกรุงปารีสนะวันนี้กรุงเทพมหานครหรือแบงคอกที่เราพี่น้องประชาชนกว่าทั่วโลกเนี่ยได้ให้ขนานนามว่าเป็นมหานครที่มีผู้คนต้องการมามากที่สุดเนี่ยแต่กลับกลายเป็นการบริหารจัดการที่ ไปไม่ถึงความต้องการหรือความสะดวกความสบายความรวดเร็วหรือความปลอดภัยเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาปลดปล่อยพันธนาการของกรุงเทพมหานครกันโดยหัวหน้าทีมนโยบายกรุงเทพมหานครของเราสสเติ้ลวรภพวิริยโรจน์ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
โอเค ใช้ไมค์ดีกว่านะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผม เล็กเติ้ลก็ได้นะครับวรภพวิริยโรจน์นะครับสสบัญชีรายชื่อนะครับพรรคประชาชนนะครับ ก็ในฐานะที่ดูแลนโยบายของกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ พยายามรวบรวมรับฟังความคิดเห็นนะครับ คุยกับทั้งสกทั้งข้าราชการต่างๆ แล้วก็ประชาชนเนี่ยรวบรวมกันมานะครับ ว่าในเรื่องของการที่จะปรับปรุงนะครับกฎหมายกรุงเทพมหานครเนี่ยให้มันดีขึ้นตอบโจทย์คนกรุงเทพมหานครมากขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็เลยคิดว่ามี เป็นโอกาสอันดีที่ได้มาเล่าแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่าแน่นอนก็เราก็ยอมรับว่าเราก็เรียนรู้ตลอดเวลานะครับถ้ามีอะไรที่ อยากจะแลกเปลี่ยนกันก็จะได้ช่วงนี้ช่วงหลังจากนี้แล้วก็ช่วงบ่ายหลังจากนี้ก็ได้ลงรายละเอียดกันนะครับก่อนอื่นผมก็จะด้วยความที่จริงต้องบอกว่าผมก็ดูมาหลายร่างกฎหมายก็ต้องยืนยันก่อนนะว่าคือการแก้ไขกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่เป็นยาวิเศษครอบจักรวาลอะไรนะครับแต่มันคือขั้นแรก นะครับมันคือขั้นแรกของการแก้ไข ปัญหาในหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าหลายอย่างเนี่ยถ้าเกิดเรามาติดล็อกกันเรื่องว่ากฎหมายทำไม่ได้ไม่มีอำนาจมันก็แก้ไขไม่ได้นะครับแต่ว่าการถ้าเราบอกว่าปลดล็อกหลายๆอย่างที่มันเป็นข้อจำกัดมันคือขั้นแรกที่ให้สามารถทำได้ นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องอธิบายตรงนี้ก่อนก็คือเพื่อความคาดหวังที่ตรงกันนะครับ โอเค ก็อย่างที่ทางนี้ทั้งสสไอแล้วก็สสกายได้เกิดไปเนาะพรบกรุงเทพมหานครเนี่ยจริงๆฉบับ เริ่มต้นเนี่ยมาจาก 2528 นะครับแล้วก็มีการแก้ไขมาเรื่อยๆนะครับแต่เราก็ยังคิดว่ามันยังมีปัญหาใหญ่ๆที่ยังไม่ตอบโจทย์คนกรุงเทพนะครับก็เลยว่าที่มาอะไรบ้างถ้าให้ผมสรุปนะครับผมก็ทำบทสรุปง่ายๆนะครับบทสรุปผู้บริหารเนี่ยมาบอกว่าทำยังไงให้ตอบโจทย์คนกรุงเทพนะครับผมก็คิดว่ามีอยู่ 6 ข้อใหญ่ๆนะครับที่ผมจะเล่าเป็นบทสรุปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดในแต่ละข้อนะครับเอาข้อแรกก่อนนะครับเรื่องที่บอกว่าปลดล็อกอำนาจให้กรุงเทพนะครับคือต้องบอกว่ากฎหมายปัจจุบันเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่กรุงเทพด้วยหมายถึงท้องถิ่นทั้งประเทศด้วยนะครับเขาจะมีระบุมาว่าเป็นผมเรียกว่าเป็น positive list คือระบุมาว่าท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจทำอะไรได้บ้างนะครับ1ถึง17ถึง18 ข้อนะครับซึ่งเรามองว่าการที่มีข้อจำกัดเป็น 18 ข้อเนี่ยบางทีมันเกิดการตีความที่มันแปลกประหลาดเกิดขึ้นได้นะครับเช่นที่บอกว่ากรุงเทพอยากจะบอกว่าให้มีรถเมล์ที่วิ่งในกรุงเทพเนี่ยต้องเป็นรถเมล์ไฟฟ้าทั้งหมดมันก็มีการตีความมาแล้วว่าเอ๊ะมันไม่ได้นะมันมองแบบนี้ไม่ได้กรุงเทพเนี่ยไม่ได้สามารถทำแบบนี้ได้นะครับเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนใหม่ว่ามองใหม่ว่าท้องถิ่นห้ามทำอะไร ที่เหลือคือทำได้ ผมว่าแบบนี้มันก็จะปลดล็อกข้อจำกัดหลายๆอย่างของท้องถิ่นรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับซึ่งเราก็บอกว่าวิธีแบบนี้เราเรียกว่าเป็น negative list หมายความว่าบอกว่าห้ามทำอะไรซึ่งอย่างเช่นเราบอกว่ากรุงเทพห้ามมีกองทัพผมว่านี่มันก็เห็นกันตรงกันอยู่แล้วว่าห้ามมีกองทัพของตนเองห้ามออกเงินตราของตัวเองนะครับห้ามตั้งศาลของตัวเองห้ามทำสัญญาระหว่างประเทศของตัวเองเพราะเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องของหน้าที่ของรัฐบาลส่วนกลางระดับประเทศอยู่แล้วนะครับแต่ที่เหลือนอกจากที่กำหนดห้ามเนี่ยกรุงเทพสามารถทำได้แล้วนะครับมันก็จะไม่เกิดการตีความโดยสตงหรือปปชมาบอกว่ากรุงเทพห้ามทำอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นปลดล็อกข้อจำกัดข้อแรกนะครับ ข้อที่2เช่นเดียวกันก็คือเรื่องการเงินการคลังนะครับหลายคนก็ผมทวนอีกทีกรุงเทพเนี่ยมีงบประมาณเนี่ยอยู่ประมาณ100,000 ล้านบาทต่อปีนะครับประชากรกรุงเทพเนี่ยอยู่5ล้านคนก็จริงแต่จริงๆมันมีประชากรแฝงด้วยนะครับเอาที่คนประชากรแฝงเนี่ยผมดู